สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมอยากพูดถึงเรื่องที่หลายคนคงติดตามกันอยู่ นั่นก็คือสถานการณ์น้ำท่วมที่หาดใหญ่ จากที่เราเห็นกันในข่าวนะครับ น้ำท่วมครั้งนี้ส่งผลกระทบอย่างหนักต่อชาวหาดใหญ่ พี่น้องประชาชนหลายพื้นที่ต้องอพยพหนีน้ำ บ้านเรือนเสียหาย และที่สำคัญคือยังไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าน้ำจะลงเมื่อไหร่ ในช่วงที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ เราจะเห็นความพยายามช่วยเหลือจากทุกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นหน่วยกู้ภัย อาสาสมัคร หรือภาครัฐ แต่ปัญหาที่พบก็มีหลายอย่าง เช่น ไฟฟ้าดับ สัญญาณโทรศัพท์ขาดหาย แต่มีอีกหนึ่งปัญหาที่ซับซ้อนมาก และยังไม่มีใครสามารถแก้ไขได้อย่างจริงจัง นั่นก็คือการระบายน้ำ คำถามคือทำไมการระบายน้ำถึงทำได้ยาก คำตอบง่ายๆก็คือเราขาดข้อมูลความสูงของพื้นที่จริงๆ เราไม่รู้ว่าพื้นที่ไหนสูง พื้นที่ไหนต่ำ น้ำจะไหลไปทางไหน ดังนั้น ถ้าเราพยายามเปิดทางระบายน้ำในจุดที่ไม่เหมาะสม มันก็อาจจะไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาเลย หรือแย่กว่านั้น อาจทำให้น้ำท่วมพื้นที่อื่นเพิ่มขึ้นก็ได้ ผมสังเกตว่ามีหลายช่องข่าว หลาย YouTube Channel ที่พยายามนำเสนอแผนที่น้ำท่วม บางช่องก็ใช้ AI มาช่วยอธิบาย ซึ่งเป็นเรื่องดีนะครับทุกคนที่ทุกคนพยายามทำความเข้าใจ แต่ถ้าเราดูให้ดี ส่วนใหญ่พวกเขาก็ใช้แค่ Google Map ธรรมดา ซึ่งมันไม่ได้แสดงความสูงของพื้นที่จริง หรือบางช่องก็อธิบายว่าหาดใหญ่เป็นแอ่งกระทะ แต่มันก็แค่ทำให้เราเห็นภาพ ไม่ได้แสดงให้เห็นความเป็นจริง ข้อมูลเหล่านี้ช่วยให้เราเข้าใจสถานการณ์ได้ดีขึ้น แต่ยังไม่สามารถนำไปใช้แก้ปัญหาได้จริงๆ พอผมเห็นสถานการณ์แบบนี้ ผมก็เลยคิดว่าถึงแม้ผมจะลงพื้นที่ไปช่วยเหลือเหมือนพี่ๆอาสากู้ภัยไม่ได้ แต่ผมมีความรู้ด้านหนึ่งที่อาจจะพอช่วยได้บ้าง ผมทำงานด้านข้อมูลเชิงพื้นที่และการวิเคราะห์ภูมิประเทศมาพอสมควร ผมเลยอยากลองใช้ความรู้ที่มี มาช่วยสร้างข้อมูลที่เป็นประโยชน์เท่าที่จะทำได้ครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่คำถามพื้นฐาน ถ้าเราจะสร้างแผนที่ที่ความสูงจริงๆ เราต้องใช้ข้อมูลอะไร คำตอบคือข้อมูลที่ชื่อว่า DEM ครับ หรือย่อมาจาก Digital Elevation Model DEM ก็คือข้อมูลความสูงของพื้นผิวโลกที่ถูกเก็บไว้ในรูปแบบดิจิทัล เหมือนกับว่าเราไปวัดความสูงของทุกจุดบนแผนที่ แล้วเก็บค่าเหล่านี้ไว้ แล้วข้อมูลนี้วัดกันยังไง ข้อมูล DEM ระดับโลกมีความละเอียดอยู่ที่ 30 เมตร มันถูกวัดโดยใช้ดาวเทียม โดยดาวเทียมจะส่งคลื่นไปยังพื้นผิวโลก แล้ววัดเวลาที่คลื่นสะท้อนกลับมา จากนั้นก็คำนวณเป็นความสูงของพื้นที่ สำหรับโปรเจกต์นี้ผมใช้ข้อมูลจาก Google Earth Engine หรือ GEE ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่รวบรวมข้อมูลดาวเทียมระดับโลกไว้ให้เราเข้าถึงได้ฟรี จากข้อมูล DEM ที่ผมได้อธิบายไปก่อนหน้านี้ เรามาดูแผนที่ 3 มิติจริงๆของอำเภอหาดใหญ่กันครับ ผมจะรันโปรแกรมนี้ใน VS Code นะครับ โดยโปรแกรมนี้ผมเขียนขึ้นมาโดยใช้ภาษา Python เป็นหลักนะครับ แล้วก็ทำงานร่วมกับตัว JavaScript แล้วก็ HTML นะครับ จะรันเป็นเซิร์ฟเวอร์และแสดงผลบนหน้าเว็บเบราว์เซอร์นะครับ โอเค ตอนนี้โปรแกรมรันเรียบร้อย เรามาดูผลลัพธ์กันนะครับ ก่อนอื่นมาดูหน้าตาโปรแกรมกันก่อนนะครับ หน้าตาโปรแกรมก็มีส่วนประกอบคือ 1 ตัวแผนที่ 3 มิตินะครับ ที่เอาไว้โชว์ แล้วก็แผงควบคุมระดับความสูงของน้ำ การขยายสเกล Z สถิติน้ำท่วม แล้วก็จุดระบายน้ำ โอเค ส่วนข้างล่างก็จะเป็นข้อมูลของแผนที่ 3 มิติตัวนี้นะครับ เรามาดูข้อมูลแผนที่ 3 มิติกันก่อน พื้นที่ทั้งหมดที่เราเห็นในแผนที่นี้นะครับ มีขนาดอยู่ที่นะครับ 496.84 ตารางกิโลเมตร มีความสูงต่ำสุดอยู่ที่ลบ27 เมตร แล้วก็ความสูงนะครับมากที่สุดอยู่ที่ 385 เมตร ความสูงนี้เป็นความสูงที่เทียบกับระดับน้ำทะเลปานกลางนะครับ ส่วนความละเอียดของแผนที่อยู่ที่ 30 เมตร โอเค เรามาดูแผนที่จริงๆกันเลยครับ ผมจะขอหมุนแผนที่ให้ดูได้ง่ายๆนะครับ แล้วก็ซูมเข้ามา ก่อนอื่นเรามาดูว่าแผนที่ด้านบนเป็นยังไง ตรงนี้คือตัวเมืองหาดใหญ่นะครับ แล้วก็ตรงนี้คือพื้นที่รอบๆ เราจะเห็นว่าตัวเมืองหาดใหญ่มีภูเขาอยู่ล้อมรอบทางฝั่งด้านซ้ายมือของแผนที่อยู่ 4-5 ลูกนะครับ 5 ลูกใหญ่ๆ แล้วก็มีเนินใหญ่ๆอีกเนินหนึ่งอยู่ทางด้านขวามือตรงนี้นะครับ ส่วนจุด mark นะครับ เรามาดูแลนด์มาร์คสำคัญในแผนที่ ตรงนี้จะเป็นมัสยิดกลางครับที่เพิ่งย้ายมาใหม่ แล้วก็ตรงนี้เป็นสวนสาธารณะของเทศบาลหาดใหญ่นะครับม.สงขลาจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแมคโครหาดใหญ่ ตรงกลางก็จะเป็นตลาดโรงพยาบาลที่เกิดน้ำท่วมอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีเซ็นทรัลนะครับ มีโรงแรม เป็นแลนด์มาร์คสำคัญนะครับ แล้วก็มีวัดของ อำเภอหาดใหญ่ จากแลนด์มาร์คนี้ทุกคนก็พอจะ เดา แผนที่นี้ได้นะครับว่า มันเป็นยังไงจุดไหนอยู่ตรงไหนนะ และ พี่ๆน้องๆทุกคนที่ได้รับ ความเดือดร้อนเนี่ยอาศัยอยู่โซนไหนกันบ้าง ตอนนี้น่าจะพอเห็นภาพกันแล้ว ต่อมามาดูตัวแผงควบคุมระดับน้ำนะครับ ระดับน้ำเนี่ย คือ ตัวที่เป็นระบบจำลองนะครับว่าถ้าเกิดน้ำสูง 1 เมตรเนี่ยพื้นที่ไหนจะท่วมบ้าง อย่างเช่นผมกดตอนนี้น้ำสูง 1 เมตร เราจะเห็นว่าพื้นที่ที่น้ำท่วม คือโซนนี้นะครับที่เป็น สีน้ำเงินโปร่งใสนะครับ ตัวนี้มันจะ มีความเข้มตามความลึกด้วยนะครับ ที่ผมโปรแกรมเอาไว้ พอเราเพิ่มระดับความสูงนะครับ สมมุติว่าถ้าเกิดน้ำสูง 2 เมตรเนี่ยพื้นที่ไหนจะโดนท่วมบ้าง เราก็จะเห็นว่าระดับน้ำ ขยายเพิ่มขึ้นนะครับ พอ 3 เมตร น้ำก็จะ ท่วมสูงมากขึ้น 4 เมตร 5 เมตรนะครับ พื้นที่แบบนี้นะครับ 6 เมตร 7 เมตร 8 เมตร 9 เมตร 10 เมตรนะเราก็จะเห็นว่า หาดใหญ่จม น้ำทั้งอำเภอเลยนะครับ โอเค อันนี้คือ แผงควบคุมระดับความสูงของน้ำ ส่วน การขยายแกน Z เนี่ยคืออะไรนะครับ คืออย่างนี้ ตัวแผนที่จริงๆนะครับ ถ้า ใช้ระดับความสูงเนี่ย 1 เท่านะครับ ถ้าเรามองตามสเกลจริงภูเขาตรงนี้มันจะแบนมากๆเมื่อเทียบกับ ขนาดพื้นที่นะ ผมจะซูมให้ดี ผมจะซูมให้ดูนะครับ นี่คือภูเขาจริงๆนะ เราเห็นว่ามันนูนขึ้นมาแค่นิดเดียวเมื่อเทียบกับ ความกว้างของแผนที่นะครับ ซึ่งมันก็จะทำให้เราดูไม่ชัด นะ เวลาเราพิจารณาว่า ส่วนไหนสูงส่วนไหนต่ำแล้วน้ำจะไหลไปทางไหนนะครับ ผมก็เลยเพิ่ม ตัวควบคุมแกน Z ขึ้นมาให้มัน ขยายขนาดของแกน Z ให้ดูสูงขึ้นนะครับ เราจะได้ดู ความสูงได้ง่าย ซึ่งจุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าตัวนี้เป็นแผนที่จริงๆนะครับ ที่เราสามารถ ปรับระดับความสูงได้โดยมีความละเอียดอยู่ถึง 30 ตารางเมตรนะครับต่อ 1 พิกเซลนะ โอเคนะครับ ผมจะเอาไว้ที่ประมาณ 3 เท่านะครับ ก็คือความสูงที่เราเห็นเนี่ยจะเป็นความสูง ที่มากกว่าความสูงจริงอยู่ 3 เท่า ต่อมาเป็นสถิติน้ำท่วมนะครับ สถิติน้ำท่วมเนี่ยจะแสดง พื้นที่น้ำท่วมเป็นตารางกิโลเมตรนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ถ้าน้ำท่วม 1 เมตร ถ้าน้ำสูงแค่ 1 เมตรนะครับ จะมีพื้นที่น้ำท่วมถึง 34.94 หรือประมาณ 35 ตารางกิโลเมตร ปริมาณน้ำที่ท่วมพื้นที่เหล่านี้คือ 49.82 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ แล้วก็ความสูง นะครับ ต่ำสุดอยู่ที่ -27 เมตร เทียบกับระดับน้ำทะเลปานกลาง แล้วสูงสุดอยู่ที่ 1 เมตร ก็คือระดับน้ำนั่นเอง ส่วนตัวนี้ เป็นจุดระบายน้ำหลักนะครับ ที่อยู่ตามขอบของแผนที่ต่างๆ จะเห็นว่าขอบเหนืออยู่ฝั่งนี้นะครับ มี 1 2 3 แล้วก็ขอบใต้อยู่ฝั่งนี้ ขอบใต้ตัวที่ 1 จะเห็นว่ามันอยู่ในภูเขานะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ตรงนี้เป็น จุดระบายน้ำได้ยังไงนะ เราก็จะเห็นว่าถ้าเกิดฝนตกในโซนนี้นะครับ ในโซนนี้ หรืออยู่ในภูเขาโซนนี้ มันก็จะไหลลงมาฝั่งนี้ เพราะว่า ฝั่งนี้มันต่ำกว่านะครับ มันก็จะโซนนี้ก็จะไหลลงไป ระบายน้ำตรงนี้ไม่ได้เข้ามาที่ตัวเมืองหาดใหญ่โดยตรง ฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับ มันก็จะมีพื้นที่ที่ต่ำแล้วก็น้ำสามารถระบายไปได้ ถ้าผมเพิ่มระดับ ความสูงของน้ำเป็น 10 เมตรนะครับ ก็อาจจะเห็นได้ชัดขึ้น เดี๋ยวมาดูกัน ตอนนี้ผมปรับระดับน้ำเป็น 10 เมตรนะครับ เราจะเห็นว่า น้ำมันท่วมมาถึงจุดนี้จริงๆนะครับ แสดงว่าจุดนี้ ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่สามารถใช้ระบายน้ำได้เช่นกันนะครับ แต่ก็เป็น พื้นที่ที่ไม่ใหญ่นัก ดังนั้นเราก็จะเห็นว่านะครับ ขอบใต้1เนี่ยมีพื้นที่ระบายน้ำอยู่ประมาณ 19.31 ตารางกิโลเมตร ส่วนขอบใต้2ที่ผมชี้ให้ดูตรงนี้นะครับ ขอบใต้2มี พื้นที่รองรับน้ำอยู่ที่ประมาณ 4.1 ตารางกิโลเมตรเท่านั้น ซึ่ง ค่อนข้างน้อยนะครับ ส่วนขอบเหนือก็คือ 3 จุดตรงนี้ 3 จุดตรงนี้ ขอบเหนือ โซนนี้จะเป็นพื้นที่รับน้ำหลักและมี พื้นที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ เรามาดูกันว่าแต่ละ พื้นที่เนี่ยมันรองรับน้ำได้เท่าไหร่นะครับ เรียงตามลำดับ 1 2 3 นะ ขอบเหนือ1นะครับ มีพื้นที่รับน้ำอยู่ประมาณ 5.9 ตารางกิโลเมตร ขอบเหนือ2 พื้นที่รับน้ำอยู่ประมาณ 4.23 ตารางกิโลเมตร แล้วก็ขอบเหนือ3นะครับ มีพื้นที่ รับน้ำอยู่ประมาณ 3.52 ตารางกิโลเมตร ก็ไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่นัก แต่มันเป็นพื้นที่ที่น้ำสามารถไหลลงไปใน ทะเลสาบสงขลาได้นะครับ แล้วจากโมเดลนะครับ น้ำท่วมตรงนี้เราจะเห็นว่าพื้นที่ส่วนนี้จะเป็นพื้นที่ส่วนต่ำสุด จะเห็นว่าถ้าระดับน้ำเหลือแค่ 1 เมตรเนี่ย พื้นที่ขอบ 1 กับขอบ 2 และขอบ 3 เนี่ยจะยังเป็นพื้นที่ที่โดนน้ำท่วมอยู่ ดังนั้นถ้าเราอยากระบายน้ำนะครับ ก็สามารถใช้จุดนี้เป็นจุดระบายได้ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูแผนที่น้ำท่วมจริงๆกันอีกรอบนะครับ เดี๋ยวผมพยายามจัดระเบียบแผนที่ให้ดูง่ายๆนะครับ ตอนนี้ผมซูมเข้ามานะครับ ตอนนี้คือพื้นที่ที่น้ำท่วม 1 เมตรเนาะ เดี๋ยวหมุนให้ดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ วิวนี้น่าจะเห็นชัดนะครับ ตรงนี้คือพื้นที่ระดับน้ำที่สูง 1 เมตร ผมจะขยายความสูงของแผนที่นะครับ เราจะได้เห็นชัดเจนขึ้นนะตรงนี้เราก็จะเห็นว่ามันเป็นพื้นที่นูนๆนะครับ ถ้าผมวางราบลงไปแบบนี้เราจะเห็นความนูนของพื้นที่เพิ่มขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมซูมเข้าไปให้ดูนี่นะครับ เดี๋ยวผมใช้ที่ระดับ 7x นะครับเราจะได้เห็นความสูงของพื้นที่ชัดเจนนะซึ่งความสูงนี้มันก็จะทำให้ภูเขาดูสูงเกินจริงไปบ้างนะครับ แต่เราก็ไม่ต้องไปสนใจมัน เพราะว่าเราจะดูตรงพื้นที่ส่วนราบตรงนี้ก่อนนะครับ พอระดับน้ำสูง 2 เมตรนะพื้นที่ที่โดนท่วมก็จะมากขึ้นแบบนี้ พื้นที่น้ำท่วมจะกลายเป็นนะครับ 43 ตารางกิโลเมตร จากประมาณ 35 ตารางกิโลเมตรครับ เพิ่มขึ้นมาประมาณ 8 ตารางกิโลเมตร โดยปริมาณน้ำที่ท่วมนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 85 ล้านลูกบาศก์เมตร ต่อมาถ้าน้ำท่วมสูงถึง 3 เมตรนะครับ พื้นที่น้ำท่วมจะกลายเป็นแบบนี้ เราจะเห็นว่าตอนนี้พื้นที่น้ำท่วมเพิ่มขึ้นมาเป็น 52.01 ตารางกิโลเมตรแล้ว แล้วปริมาณน้ำที่ท่วมก็คือ 128 ล้านลูกบาศก์เมตรนะถ้าเราซูมเข้าไปดูนะครับ เราจะเห็นว่าตอนนี้ เมื่อระดับน้ำสูงขึ้นถึง 3 เมตรเนี่ย ภายในตัวเมืองหาดใหญ่จะเริ่มท่วมแล้วนะครับ บางจุดจะเริ่มท่วมแล้ว แต่ถ้าระดับน้ำเพิ่มขึ้นไปเรื่อยถึง 4 เมตรนะครับ ตอนนี้พื้นที่โดนน้ำท่วมจะกลายเป็น 62 ตารางกิโลเมตร และปริมาณน้ำที่ท่วมพื้นที่เหล่านี้ก็คือ 180 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ พอระดับน้ำเพิ่มไปเป็นที่ 5 เมตร เราจะเห็นว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ของ อำเภอเมืองหาดใหญ่แทบจะครึ่งหนึ่งนะครับ ตอนนี้จมอยู่ใต้น้ำไปแล้ว โดยพื้นที่น้ำท่วมมีขนาดถึง 74.07 ตารางกิโลเมตรนะครับ และ ปริมาณน้ำอยู่ที่ 242 ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งปริมาณตัวนี้แสดงให้เห็นถึงระดับน้ำ ที่ท่วมขังอยู่ในพื้นที่เหล่านี้นะ นั่นหมายความว่า ปริมาณฝนที่ตกลงมาจริงๆนั้น เยอะมากแค่ไหนนะครับ เราจะได้ จินตนาการได้ ต่อมาถ้าน้ำท่วมสูงเป็น 6 เมตร ตอนนี้นะครับจะเห็นว่าพื้นที่หลายส่วนของหาดใหญ่จมน้ำค่อนข้างลึกนะครับ แล้วก็มีเหลือพื้นที่อีกแค่ประมาณ 30% นะครับ ของหาดใหญ่ที่ยังไม่โดนน้ำท่วมนะ รวมถึงม.สงขลานครินทร์ด้วย แต่พื้นที่น้ำท่วมจะกระโดดเลยนะครับ จาก เมื่อกี้นะครับที่ 74 พอน้ำขึ้นเป็น 6 เมตรเนี่ย พื้นที่น้ำท่วมจะมีถึง 100 ตารางกิโลเมตรและปริมาณน้ำอยู่ที่ 338 ล้านลูกบาศก์เมตร พอน้ำท่วมขึ้นมาที่ 7 เมตร เราจะเห็นว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ของหาดใหญ่แทบจะจมน้ำหมดแล้วนะครับ ตอนนี้พื้นที่น้ำท่วมมีอยู่ถึง 116 ตารางกิโลเมตรนะ และปริมาณน้ำอยู่ที่ 439 พอเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ พื้นที่น้ำท่วมจะกลายเป็น 133 จาก 7 เมตรนะครับ เรามาดู แบบเร็วๆนะครับ จาก 116 เป็น 133 และปริมาณน้ำถึง 556 พอเพิ่มเป็น 9 เมตรเนี่ย พื้นที่น้ำท่วมจะกลายเป็น 148 ตารางกิโลเมตร และปริมาณน้ำสูงถึง 689 ล้านลูกบาศก์เมตร แล้วถ้าน้ำท่วมถึงระดับ 10 เมตรเมื่อไหร่นะครับ พื้นที่น้ำท่วมจะกลายเป็น 163 ตารางกิโลเมตร และปริมาณน้ำ สูงถึง 838 ล้านลูกบาศก์เมตร นี่คือปริมาณน้ำที่ ไหลมาท่วมพื้นที่เหล่านี้ในอำเภอหาดใหญ่ เราก็จะเห็นได้ว่าฝนนั้นตกหนักมากแค่ไหน และ การที่อำเภอหาดใหญ่จะท่วมได้ขนาดนี้นั้นต้องใช้ปริมาณน้ำขนาดไหนนะครับ โอเค ผมจะ มา ทำตัวระดับน้ำให้ดูเร็วๆกันอีกรอบนะครับ เราจะได้เห็นว่า ถ้าเกิดน้ำลดลง พื้นที่ไหนจะโผล่ขึ้นมาก่อนแล้วพื้นที่ไหนที่จะยังเป็นแอ่งรับน้ำอยู่นะ เราจะได้ รู้ว่าควรจะระบายน้ำทางไหน ถึงจะเหมาะสมที่สุดนะครับ โอเค ผมเริ่มจาก 10 เมตรเนาะลดเป็น 9 เมตร เราก็จะเห็นความ เปลี่ยนแปลงนะครับ ตามนี้ นี่คือน้ำหายไปหมดนะครับ ถ้าเกิดน้ำท่วมขึ้นมา มันจะท่วมแบบนี้นะครับ เริ่มจาก 1 เมตร พื้นที่โดนน้ำท่วมก่อนจะเป็นมัสยิดกลาง แล้วก็ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆ แบบนี้ อันนี้คือพื้นที่หาดใหญ่ที่โดนน้ำท่วมอยู่นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะลดความสูงของภูเขาลงมานะครับ เราจะได้เห็น แผนที่ที่ดูเหมือนจริงมากขึ้นนะครับ เราก็จะเห็นว่ามีเนินอยู่ 3 เนินฝั่งขวามือตรงนี้ แล้วก็มีภูเขาสูงอยู่ฝั่งด้านไกลของแผนที่อีกประมาณ 5 ลูกนะครับ ซึ่งจากแผนที่น้ำท่วมเนี่ยเราจะเห็นว่าพื้นที่ตัวเมืองของอำเภอหาดใหญ่เนี่ยเป็นแอ่งกระทะอย่างชัดเจนนะ ดังนั้นเวลาน้ำป่าไหลลงมานะครับ หรือฝนตกที่อำเภออื่นๆเนี่ย หาดใหญ่ก็จะเป็นพื้นที่รับน้ำเต็มที่นะครับ ไม่ว่าจะตกจากฝั่งนี้ของแผนที่น้ำก็จะไหลลงมาหาดใหญ่ ตกจากข้างบนนะครับ น้ำก็จะไหลลงมาจากหาดใหญ่ลงมาที่หาดใหญ่ หรือถ้าตกฝั่งนี้ฝั่งที่เป็นภูเขาก็จะไหลลงมาหาดใหญ่เช่นกัน จะมีบางส่วนที่ไหลไปทางนี้นะครับ โอเค อันนี้คือข้อมูลแผนที่ 3 มิติที่ผมสร้างขึ้นมานะครับ ผมหวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ในการวางแผนจัดการน้ำ ไม่ว่าจะเป็นการวางแผนเส้นทางระบายน้ำที่มีประสิทธิภาพ การคาดการณ์พื้นที่เสี่ยงภัยในอนาคต การวางแผนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ถ้าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสนใจข้อมูลเหล่านี้ผมยินดีที่จะแบ่งปันและร่วมมือครับ สุดท้ายนี้ ขอให้กำลังใจพี่น้องชาวหาดใหญ่ทุกคนและขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตาม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ